แม้กระทั่งน้ำก็ยังขี้เกียจอาบวิตามินเช้าเย็นอย่างเงี้ยไม่ค่ะ แต่นี่จบแค่ไม่เกิน สิบ วิมาดูความละลายอ่ะ คือมันมันละลายลงไปเลยอะรสชาติก็คือดี feel หวานแบบธรรมชาติรส mixed berry กินง่ายไม่ฝืดคอจ้าอ่ะ พูดตรงๆว่าเมื่อก่อนอะผิวไม่ได้ดีไม่ได้ดีเลย แต่พอกินตัวนี้มาแบบ สาม วันแล้วอะพอรู้สึกว่าผิวมันดีขึ้น มันทำให้แบบดูแบบผิวมันลื่นอะมันชุ่มชื้น และที่มั่นใจที่สุดมันมีงานวิจัยรองรับจากประเทศญี่ปุ่น ที่เขาบอกว่ามันมีอะไรนะ Juvecol อะจมูกปลาแซลมอน ถ้าใครสนใจอยากจะผิวดีแบบวินนิสนะคะ Bioactive Concentrated Liquid Collagen ตัวเนี้ยช่วยได้ ช่วยให้ผิวจากคนที่ไม่มั่นใจกลับมามั่นใจ หรือจากคนที่มั่นใจแล้วก็มั่นใจเพิ่มค่ะ วินนี้กินจริงค่ะ ถ้าสนใจสั่งซื้อได้เลยจาก MOVEFAST ของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์.